เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสได้ไปงาน Up Inspiration ที่บริษัท Amway ประเทศไทย เป็นคนจัดนะครับ ในงานก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จที่เป็น Freedom ทางการเงิน คือมีอิสรภาพทางการเงินในการใช้ชีวิตมาเล่าประสบการณ์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แต่ละคนลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมา มีพลังในการที่จะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เหมือนเป็นของขวัญส่งท้ายปีที่บริษัท Amway จัดให้ และแน่นอนนะครับ แขกที่เป็นไฮไลท์คือเฮียวิทย์ของเรา หรือดร.วิทย์นะครับ ที่เป็นกูรูด้านประวัติศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ แล้วก็เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลด้วย แต่วันนี้เขามาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินประวัติศาสตร์การเงินโลกเกี่ยวกับ crisis ที่เคยเกิดขึ้นต่างๆในโลกในประเทศไทย แล้วก็megatrend ของธุรกิจที่เราจะดำเนินยังไงให้สามารถอยู่ในโลกของปี 2023 ได้เนาะแล้วก็เพื่อที่จะได้ระวังด้านการเงิน ก็รู้สึกว่าฟังเฮียวิทย์แล้วรู้สึกแบบสมแล้วกับที่เขาโด่งดังในเรื่องนี้ก็ขอบคุณบริษัท Amway ที่จัดงานดีๆ เพื่อเสริมสร้างแรงใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ